ในแวดวงของพวกยุคพลังงานใหม่นั้น การยกตนข่มท่านในทางจิตวิญญาณ มีความเข้มข้นและรุนแรงมาก ซึ่งผู้กระทำมักไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองกำลังล้ำเส้น เข้าไปสู่ขอบเขตของการอวดอุตริเข้าให้แล้ว และมันจะเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ ไม่ช่วงเวลาใดก็ช่วงเวลาหนึ่ง เพราะสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในวงจรของผู้ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ที่เป็นกับดักของอีโก้นั้นก็คือ การยกตนข่มท่าน ซึ่งจะเกิดขึ้นกับทุกคนไม่มียกเว้นใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้นำหรือผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่มีความก้าวหน้าในระดับใดระดับหนึ่งก็ตาม ซึ่งมักจะอ่อนไหวง่ายต่อกับดักของอีโก้ชนิดนี้ยิ่งนัก โดยเฉพาะเมื่อตอนที่พวกเขาเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ติดตามแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขามักจะไม่ค่อยรู้ตัว แล้วพวกคุณล่ะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ที่รักทั้งหลาย การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นวิถีของผู้นำด้านจิตวิญญาณที่แท้จริง แต่มันก็เป็นเรื่องง่ายที่เหล่าผู้รู้ทั้งหลายจะตกลงไปในหลุมแห่งความหลงลำพองของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในการเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนั้น ย่อมมีบ่อยครั้งที่พวกคุณอาจถูกบีบบังคับให้ต้องเลือก ระหว่างความรักกับพลังอำนาจ ซึ่งพลังอำนาจก็มักจะยั่วยวนชวนหลงไหลมากกว่าความรักเป็นยิ่งนัก เพราะมันสามารถพรางตัวมันเองได้อย่างดีเยี่ยม